สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับส่องต้นไม้วันนี้นะครับ เรื่องดี Channel พาคุณผู้ชมมาดู การปลูกต้นไม้ป่านะครับ ซึ่ง ออยู่ในพื้นที่ ของตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ยามเย็นย่ำนะครับ เกือบหกโมงเย็นนะครับ เพราะว่าตอนกลางวันนี้มันแดดแรงมากนะครับ ผมไม่กล้าออกมานะครับ พาคุณผู้ชมมาดูต้นไม้ป่านะครับ ที่มีการปลูกไว้นะครับ บนพื้นที่ ขนาดพื้นที่อยู่สองไร่นะครับสองไร่ ป่านี้นะครับ อายุสามปีนะครับคุณผู้ชม มาดูต้นไม้สามปีว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือต้นไม้สามปีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นเก่ามันมันล้มตายมันเกิด กิ่งใหม่ต้นใหม่ขึ้นมานะครับ ก็จะมีไม้ป่าหลายชนิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้พะยูงนะครับ ไม้พะยูง มีไม้พะยูงมีไม้ อ่าสักนะครับ ไม้ยางนานะครับ ยางนานี่จะเยอะหน่อยนะครับเนี่ย โซนนี้นะครับจะเป็นต้น ยางนานะครับ การปลูกนี่นะครับ พื้นที่ยางนานี่ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่นะครับ ก็ ความถี่อยู่ที่ สองเมตรนะครับคุณผู้ชมสองเมตรคูณสองเมตรสองเมตรคูณสองเมตรเลยนะครับ ถือว่าปลูกถี่อยู่พอสมควรนะครับ ซึ่ง ระยะนี้นะครับ ต้นไม้สามารถเกิดและเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับ ในช่วงห้าปีแรกนะครับ ผมไปดูหลายต่อหลายที่แล้วนะครับ การปลูกนะครับของเจ้าของที่ก็คือท่านมาปลูกในช่วงฤดูฝนนะครับ อพอปลูกในช่วงฤดูฝนเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ ปล่อยให้มันเกิดเองนะครับ แล้วก็เติบโตตามธรรมชาตินะครับ ก็ ไม่ค่อยได้มาดูแลมากนักนะครับ การตัด แต่งกิ่งนะครับอ่ะมาดูนะครับ ไม่มีการตัดแต่งกิ่งแต่อย่างใดนะครับ หญ้าก็เกิดขึ้นมาเยอะนะครับ โดยเฉพาะพวกไม้ เถาเครือนี่นะครับเนี่ยนี่เครือหญ้านางนี่ครับ ก็จะมีอยู่นะครับนี่ ก็ เป็นเครือขึ้นมานะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นไมยราบก็มีนะครับนี่ จะเป็นพวกไมยราบนะครับ เป็น อ่า นะครับ หลายชนิดเลยนะครับ หลายชนิดเลยนะครับ ก็หญ้าคอมมิวนิสต์อะไรก็มีนะครับ ก็ขึ้นมานะครับ นี่แหละครับ การดูแลนะครับ ตัวเองโดยธรรมชาติของ อ่าต้นไม้ป่านะครับ เขาจะต้องทนได้นะครับ กับสภาพ อากาศสภาพพื้นที่ต่างๆนะครับ ซึ่ง ดังที่คุณผู้ชมเห็นก็จะรู้ว่านะครับ มันเกิดและเติบโตงดงามพอสมควรเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่เลวเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับยางนานะนะครับ ส่วนไม้ชนิดอื่นนะครับ ไม้ชนิดอื่นนี่จะ ดูแล้วเนี่ยจะไม่เติบโตเท่านะครับ ไม่เติบโตเท่านะครับ นี่นะครับ ต้นยางนานี่สวยๆเลยนะครับ ฝั่งนู้นนะนะดูฝั่งนู้นหน่อยนะครับ ต้นนู้นนะครับที่เห็นเขียวๆเนี่ยนะครับ เป็นต้นมะค่านะครับ มะค่าโมงนะครับมะค่าโมงอันนี้ก็จะเป็นมะค่าโมงเช่นกันนะครับ ยังต้นเล็กๆอยู่นะครับต้นอื่นจะจะไม่โตเท่านะนะครับ ยางนานี่โอ้โหแถวนี้นี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ ปลูกยังไงก็งามครับแถวแถวบ้านผมนี่มัน มันเป็นพื้นที่ของยางนายังไงไม่รู้นะครับแต่มันเยอะนะครับ ต้นใหญ่ๆนี่ก็มีให้ดูเรื่อยๆนะครับผมก็ไปดูหลายที่ ครับที่มีต้นยางนาก็ ถือว่า เป็นพื้นที่ที่ยางนาชอบเกิดนะครับแล้วก็เติบโตได้ดีนะครับ ผมเชื่อว่าในช่วงฤดูฝนที่จะถึงนี้นะครับ ป่าแห่งนี้เนาะ สามารถเป็นแหล่งนะครับให้ชาวบ้านมาเก็บเห็ดได้อย่างแน่นอน นะครับเพราะว่าดูสิครับ พื้นที่ข้างล่างนี่ใบมันเริ่มนะครับที่จะร่วงหล่นลงมานะครับ ยางนานี่มันชอบเกิดเห็ดดีนักแลนะครับโดยเฉพาะเห็ดละโงก นะครับละโงกเหลืองเนี่ยนะครับมันจะเกิดดีๆนะครับ รอมาลุ้นกันเลยนะครับอ่ะส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นพะยูงนะครับคุณผู้ชมครับนี่ อันนี้ก็สามปีนะคุณผู้ชมนะไม่ใช่ว่าปีเดียวนะครับ สามปีเหมือนกันนะครับ ต้นเล็กๆนี่ก็มีนะครับต้นเล็กๆก็มีต้นใหญ่ก็มีนะครับ อันนี้ก็สามปีเช่นกันนะครับ อันนี้ก็สามปีนะครับ สังเกตว่าพะยูงนี่ก็ถือว่า เกิดและเติบโตได้พอสมควรนะครับความสูงก็ ให้ดูต้นนี้เนาะต้นนี้เทียบกับต้นยางนาก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเท่าไหร่นักนะครับก็ถือว่า มีความงามพอสมควรนะครับสูงพอสมควร อันนี้ขนาดปลูกแล้วไม่ค่อยได้มาดูแลนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ อ่ะทีนี้นะครับต้นสักต้นนี้นี่นะครับ น่ากลัวว่าถ้ามันยังแล้งอยู่ต่อไปฝนไม่ตกนี่อาจจะ ถึงการอวสานของชีวิตได้นะครับเพราะว่า เนี่ยใบมันเหี่ยวแล้วนะครับนะครับ เนี่ยไม่ใช่เป็นเฉพาะต้นนี้นะครับ ต้นที่อยู่ข้างๆกันนี่นะให้ดูนะครับ นี่ครับ ต้นนี้นี่ใบก็เริ่มแบบ สู้สู้ความร้อนสู้แดดที่ แล้งจัดๆนะครับไม่ไหวแล้วนะครับก็ ตายไปนะครับไม่ได้ตายต้นเดียวนะคุณผู้ชมมาดูฝั่งนี้นะครับ ต้นนี้ตายไปก่อนหน้าแล้วนะครับแม้ว่าความสูงของเขาจะสูงประมาณสักสองเมตรแล้วนะครับ แต่ก็ตายไปแล้วนะครับ มาดูประดูป่าบ้างทีนี้นะครับนี่คือประดูป่า นี่ก็ถือว่าเติบโตพอสมควรนะครับความสูงนี่ประมาณสักร้อยเซนนะครับร้อยร้อยกว่านิดหน่อยนะครับร้อยนิดหน่อย ประดูป่านะครับ แถวบ้านผมประดูป่านี่จะไม่ค่อยโตเร็วเท่าไหร่นักนะครับ เนี่ยอันนี้ก็สามปีนะครับคุณผู้ชมความความสูงอยู่ที่ประมาณสักสองเมตรต้นนี้ดูเหมือนจะอ้วนกว่าเพื่อนเนาะนะครับ ต้นอื่นๆนะครับ <laughs> ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ อันนี้มะค่าโมงนะครับมะค่าโมงก็ไม่ค่อยงามนะครับ มะค่าโมงอันนี้ประดูป่านะครับ ประดู่ป่า ครับ เนี่ยโซนนี้จะเป็นประดู่ป่านะครับต้นนี้จะสูงหน่อย นะครับอันนี้มะค่าโมงนะครับ สงสารต้นสักมากคุณผู้ชมมันไม่ใช่ว่าต้น ตายแค่ต้นสองต้นนะคุณผู้ชมอ่ะตัวนี้ก็จะตายแล้วนะครับนี่นี่ โอ้ยเสียดายเสียดายครับคุณผู้ชม โอ้ต้นสักปกติมันจะทนแรงนะ เนี่ย เนี่ยครับตายไปแล้วต้นนู้นก็ตายแล้วนะครับ มันก็ตายอีกนะครับโอ้เสียดายต้องมีการซ่อมแล้วแหละหน้าฝนที่จะถึงนี้นะครับ ให้ผมสันนิษฐานนิดนึงนะครับนะครับ ตามความรู้ที่เคยไปดูอะไรต่างๆมานะครับ แล้วก็ ดูจาก สวนต่างๆที่เจอมานะครับ ต้นสักเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้า ถ้าเขา ไม่ออกใบมาก่อนนะครับ แล้งจะจัดนี่ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ตายครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขาออกใบมาแล้วนะครับ ออกใบมานะครับพวกนี้ออกใบมานี่เพราะว่ามันมีฝนนะครับ มันมีฝนช่วงหนึ่งนะครับ ต้นไม้มันก็คิดว่า ฝนเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดความชุ่มชื่นจนมันสามารถที่จะ เกิดและเติบโตได้มันก็เลยเกิดมานะครับแล้วมันก็ ออกใบมานะครับออกใบมาพอออกใบมาปุ๊บปรากฏว่า มัน มันไม่มีน้ำทีนี้นะครับ พอไม่มีน้ำนะครับ เมื่อมันมีใบมันก็ต้องมีการคายน้ำมันคายน้ำออกมากนะครับน้ำที่อยู่บนลำต้นของมันนะครับก็ต้องถูกใช้นะครับสุดท้ายก็ต้องตายนะครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าเศร้านะครับน่าเศร้ามากนะครับ ก็อย่างที่ว่าครับคุณผู้ชมนะครับในช่วง สองสาม ปีแรกของการปลูกต้นไม้นะครับ เจ้าของสวนเนี่ยจะต้องดูแลเป็นอย่างดีนะครับสวนนี้คือตัวอย่างเลยนะครับ เนี่ยมองไปตายตายตายอู้เสียดาย นะครับ ถ้าอยากได้ต้นไม้นะครับจะต้องปลูกแบบ แล้วก็มีการดูแลเป็นอย่างดีนะครับในช่วงแรกๆครับ ถ้าตกปีไหนเนาะนะครับช่วงสงกรานต์นี่บางปีนี่ฝนมันจะตกนะครับ แต่ปีนี้นี่บ้านผมนี่ไม่ตกเลยนะครับตกก่อนสงกรานต์อยู่ นะครับแต่ตกไม่ไม่แรงมากตกพอดินชุ่มๆหน่อยๆพอให้แบบต้นไม้รู้สึกว่ามีน้ำมันก็จะออกใบเออออกออกใบใหม่มานะครับหลังจากที่มันทิ้งใบไป พอมันทิ้งใบไปออกใบใหม่มานี่แหละนะครับปัญหามันเกิดขึ้นทันทีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับอ่ะ ทีนี้มาดูโซนนี้ครับนี่ ป่านี้จะเป็นป่ายูคาลิปตัสนะครับยูคาลิปตัสนี่ไม่ต้องห่วงครับมันเป็นพืชที่ อ่าสปีชีส์ที่เรียกว่าสภาพดินแย่ขนาดไหนมันก็เกิดและเติบโตได้นะครับ แต่ปัญหาก็คือยูคาลิปตัสมันจะใช้น้ำเยอะเพราะมันเป็นพืชที่โตเร็ว พืชที่โตเร็วนี่จะใช้น้ำเยอะพอมันใช้น้ำเยอะมันก็มาดูดดูดน้ำเพื่อนๆไป สมมติว่าปลูกใกล้ๆกันนี่ต้นที่อยู่ข้างๆมันก็จะได้น้ำน้อยกว่านะครับ จะสู้ยูคาลิปตัสไม่ได้ นะครับเพราะว่าเป็นเป็นไม้ที่โตเร็วนะครับ เนี่ยอีกชนิดหนึ่งนี่ที่โตเร็วนี่คุณผู้ชมเกิดเองและโตเร็วเองนี่ไอ้กระถินณรงค์นี่ครับกระถินณรงค์กระถินเทพากระถินเทพณรงค์พวกนี้จะโตเร็วมาก เนี่ย อันนี้ก็พะยูงครับก็ถือว่างดงามพอควรเลยนะครับนี่ ความสูงก็สองเมตรกว่านะครับต้นนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับประทับใจเลยนะครับ ไม่ตายครับคุณผู้ชมครับไม่ตาย เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับใช้ได้เลยนี่ครับ ต้นประดู่ป่านะครับประดู่ป่านุ่น ออกใบมาเขียวงามเลยนะครับ นี่แหละเสียดายแต่ต้นสักนี่แหละที่มันตายนะครับพื้นที่แห่งนี้ น่าจะถ้าผมเป็นเจ้าของที่เนาะผมจะไม่เอาต้นสักต้นใหม่มาลงแต่ผมจะเอานี่ครับ เอาประดู่ป่านะครับหรือว่า ต้นพะยูงมาลงแทนเพราะว่า เห็นแล้วว่าเรา ผ่านมาสามปีเรารู้แล้วว่า ต้นไม้ที่มันยังคงอยู่รอดก็คือต้นไม้เหล่านี้ครับมีต้นพะยูงนี่ต้นพะยูง ต้นประดู่ป่านะครับมันอยู่รอดได้นะครับ สักนี่ถึงอยากได้ขนาดไหนก็ต้อง ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันมันตายต้นนู้นก็ทำท่าจะตายแล้วนะต้นสูง อันนั้นสูงไม่ใช่ธรรมดานะประมาณสามเมตรเลยนะครับคุณผู้ชม มันสูงขนาดนี้แล้วมันก็ยังจะตายคุณผู้ชมคิดดูสิว่ามัน มันน่าสงสารขนาดไหนนะครับความแรงนะครับ แล้วก็ดินนะสภาพดินครับคุณผู้ชมนี่ครับนี่ก็จะเป็นดินทรายนะครับ เนี่ย น่ากลัวอยู่นะครับ <laughs> ก็จะมีน้องหมามาขุดมาคุยเนาะคุณผู้ชมเนาะครับ จะมีแย้มาอยู่มีรูแย้นะครับหมาก็มาขุดมาคุย นี่ครับ พะยูงครับพะยูงพะยูงก็ถือว่าได้นะครับ ทางที่ดีเนาะคุณผู้ชมเนาะแนะนำนะครับถ้าคุณผู้ชมปลูกแล้ว อยากจะได้ต้นไม้จริงๆนะครับ แต่ละปีก็ต้อง ขอแนะนำให้ให้มาดูนะครับให้มาดูดูแลมันด้วยนะครับไม่อยากจะให้เป็นสภาพ เห็นต้นไม้ตายแล้วมันหดหูใจนะครับ ดูแลขอสักสามปีแรกนะครับสามปีแรกพอมันผ่านพ้นช่วงวิกฤต นะครับช่วงชีวิตที่กำลังแบบจะเติบโตนี่แหละนะครับ ถ้ามันตายก่อนนี่มันก็ น่าเสียดายนะครับ เสียดายทั้งกล้าไม้พันไม้ที่เรามาปลูกด้วยนะครับเสียดายทั้งเวลานะครับ นี่ นี่ครับ ผู้ที่เหลือรอดนี่ก็ต้องชื่นชมนะครับนี่ พะยูงนะครับ นี่ครับเป็นพะยูง ยางนานี่ไม่ต้องห่วงครับ แถวนี้สวยงามนะครับเติบโตดี ครับดูดีมากๆเลยนะครับ ปลูก ถือว่าทีเลยนะครับในแถวของยางนาก็จะมีพะยูงมาแทรกด้วยนะครับ สภาพเป็นแบบนี้นะครับ คุณผู้ชม ที่บ้านคุณผู้ชมปลูกต้นไม้บ้างหรือเปล่าครับ ถ้าปลูกต้นไม้ก็ขอให้ต้นไม้คุณผู้ชมงดงามนะครับ หน้าแล้งขนาดไหนก็ขอให้มันไม่ตายนะครับให้มันเติบโตงดงามนะครับเพราะว่าผมเห็นต้นไม้ตายเมื่อไหร่ผมหดหู่ใจผมก็เลยไม่อยากให้ต้นไม้ที่ใครปลูกตายนะครับเสียดายเวลา นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า รอดพ้นนะครับวิกฤต ในช่วงที่มันผลัดใบนะครับคุณผู้ชมบางทีนี่เราไปเห็นต้นมันเอ๊ะทำไมต้นมัน มันตายหรือเปล่ามันไม่มีใบนะครับมันมันไม่ตายหรอกนะครับต้นประดู่ป่า <laughs> มันไม่ตายง่ายๆ มันเป็นไม้ที่ถือว่า เป็นไม้คู่บ้านเราเนี่ยนะครับมันไม่ตายง่ายๆหรอกนะครับ มันแค่ผลัดใบเฉยๆนะครับพอมันเอาใบใหม่ออกมามันก็จะดูดีงดงามแบบนี้นะครับ ครับ สวยงามนะครับประดู่นะครับประดู่ป่า แต่ยางนานี่จะสูงนะครับ สูงสวยกว่านะครับเห็นได้ชัดชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยดูดูดีเลยนะครับ ซีกฝั่งนี้นะครับซีกฝั่งตะวันตกก็เป็นสวนยูคาเช่นกันนะ ซีกฝั่งตะวันออกเมื่อสักครู่นี้เป็นสวนยูคาซีกฝั่งตะวันตกก็เป็นสวนยูคานะครับ เรียกว่าพื้นดินแห่งนี้ขนาดประมาณสองไร่นี่โดนขนาบข้างด้วย ต้นยูคาลิปตัสนะครับ โอ้อันนี้อันนี้ยังไม่โต เหมือนเหมือนต้นไม้หนึ่งปีเลยนะครับทั้งที่สามปีแล้วนะครับ อ่าโอเคครับคุณผู้ชมครับ ส่องต้นไม้วันนี้นะครับมาตอนเย็นๆนะครับภาพอาจจะออกเป็นแบบ โทนดำๆหน่อยนะครับแต่ก็ อ่า ดีกว่าผมมาในช่วงเวลากลางวันเพราะว่าแดดมันร้อนมากนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมด้วยกันนะครับเรื่องดี Channel ขอบคุณและสวัสดีพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ